โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูปืนหนึ่งที่ผมยังไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับ ก็นั่นก็คือปืนอะไร ปืนอะไร เดามา เดามาเลย พามานั่นเองนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นพามานะ แล้วก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวชุดนี้ด้วยนะคุณผู้ชม ผมยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับ ไม่รู้มันเรียกว่าชุดอะไร สาวนักเบสบอลตีให้ไกลแค่ไหน เธอก็ไม่มีใจอยู่ดี ส่วนอันนี้ก็ปืนพามากุหลาบดำนะครับผม บวกแม่นยำ 1 บวกแม่นยำ 1 damage 1 แล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่นะคุณผู้ชม จะเป็นยังไงเราไปดูกัน เดี๋ยวนี้ผมจะเล่นแค่ในโซนนะ ไป ชุดใหม่ ชุดเก่าหรือชุดใหม่ก็ไม่รู้ รีวิวไปก่อน เดี๋ยวเซิร์ฟมันจะปิดซะก่อนนะคุณผู้ชม พามา เอาพามาเอ็กไปเลยนะคุณผู้ชม กับลูกซอง ไปกันต่อคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าพามาตัวนี้มันยิงดีหรือเปล่า ผมขอมาลองมาเล่นหน่อย ยังไม่ได้คิวเลยนะพี่ เฮ้ย มันเดินไม่ไปวะ มาครับคุณผู้ชม ต่อกันเลย เฮ้ย โอ้ ตายหนึ่ง ด้านบนมีคุณผู้ชม ด้านบนเรามี พามามันจะดีไหมนาย เฮ้ย โอ้ โทก้อนยิงไม่โดน หมายถึงเราอะเอาโทก้อนยิงเขาไม่โดน เฮ้ย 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 อย่าเลย แล้วไปเล่นในโซนแล้วผมตายบ่อยขึ้นเลย เฮ้ย อย่ายิงผมเลยกัปปี้ โอ้ย นั่นมันมีแต่คนเล่นเก่งทั้งนั้นเลยวะ เขาเอาสกิลอะไรมาวะเนี่ย ผมว่าเอาแค่ 4 คิวพอ ได้ไหม เอา 4 คิวพอไหม หยอกก็ไม่บอก ถอยดิ ถอย ถอย ว้าว เฮ้ย จะตุย เกือบตาย ยิงเจ็บเหรอ มานี่ดิ ฮะ มันจะใช้สกิลอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 แดง แดงแป๊ด เอาวะเฮ้ย โอ้โห เล่นกันเก่งเกิน นี่ไง บอกแล้วโซนนี้มีแต่คนเก่งๆ หาหน้าจอ เอาดิ เมื่อกี้เห็นผมสับปืนไหม เป็นไง โอ้ โอ้เย่ โอเค สำหรับนี้ผมขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม